Isuzu D-Max คันนี้งวดผ่อนแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นครับพี่ สวัสดีครับผมเต๋าตามสั่งสามเหลี่ยมออโต้ครับ วันนี้จะพามาดูรถคันนี้เลยครับพี่ สีใหม่ที่สุดแล้วในตอนนี้ครับ ร้อนแรงที่สุด คุ้มค่าที่สุดและประหยัดน้ำมันที่สุดในเวลานี้เลยก็ว่าได้ครับ กับเจ้าตัว Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ คันนี้ครับพี่ มาดูกันครับว่าภายในรถคันนี้ให้อะไรมาบ้างครับ นี่เลย นี่ครับสิ่งที่เขาให้มาคือตัวนี้ครับพี่โลโก้ Isuzu ครับ สีเงินโครเมียมตัดกับสีเทา metallic ครับ แล้วก็จะมีสีดำตัดแซมๆกับตรงนี้ครับ Aerodynamic ตัวนี้จะเป็นช่องใหญ่เลยเห็นไหมครับพี่มองเข้าไปปุ๊บจะเห็นระบบ ไอน้ำตัวหม้อน้ำนะ ใหญ่มากกว้างมากครับก็คือเอาง่ายๆพี่ใช้รุ่นนี้ไปครับ รถร้อนช้ามากใช้งานขนของบรรทุกของสมบุกสมบันได้สบายมากครับพี่ ตัวนี้จะแอบมี detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Kevlar ครับที่ออกมาจากศูนย์โดยตรงเลย อ่า รุ่นนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยครับ แล้วก็มี daytime running light มา เป็นไฟให้ความสว่างตอนช่วงเช้าครับ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นตัว B I beam ตัวใหม่ล่าสุดครับพี่ พอเราสังเกตดูดีเห็นไหมครับ ในในในกรอบลูกแก้วเขาจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดระยิบระยับตัวนี้ครับเขาจะไม่ใช่ไฟโปรเจคเตอร์นะ ลักษณะเหมือนแต่ cut off จะคมกว่า ความสว่างก็จะสว่างกว่าค่อนข้างเยอะมากเลยครับพี่ นี่เลยครับ จัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องไปแต่งให้เสียเงินครับพี่อ่าจัดทรงลงแม็กให้แล้วแม็กใหม่ด้วยยางใหม่ด้วย และทั้งหมดนี้ออกรถเพียงแค่สิบบาทครับพี่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะ ซุ้มล้อด้านในครับนี่ บ่งบอกเลยครับพี่ว่ารถคันนี้ไม่มีการเก็บงาน ไม่มีประวัติการ ชนอ่าด้านในครับพี่เดิมๆเดิมทุกอย่างครับ ตัวนี้สามารถอัพล้อ oversize เพิ่มขึ้นไปได้อีกครับพี่เพราะว่าซุ้มล้อเขาเผื่อมาให้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะสำหรับตัวนี้ บันไดคู่ข้างมีมาให้เรียบร้อยครับ รุ่นนี้ติดกันสาดมาให้ครบจบเลย และตัวนี้ครับพี่นี่มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวด้วยครับ กระจกก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดครับ โครเมียมครับเก็บมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะ นี่ครับ เวลาดูจุดสังเกตง่ายมากพี่นี่ครับ รถครับว่ามีประวัติการชนไหมมีการเก็บงานไหมให้ดูจากตรงนี้ จุด mark ต่างๆของรถรุ่นนี้ครับ ประตูด้านข้างเปิดเข้ามาก็ จะเป็นสีดำครับพี่มีประมาณสองลาย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผ้านะครับ เนี่ยครับเวลาเราวางแขนก็จะสบายหน่อยทำความสะอาดก็จะง่ายครับพี่ กระจกก็จะเป็นออโต้ด้วย มาดูครับรถมือสองควรจะดูนะพี่นะ ตรงนี้นะ นี่เลยครับ ดึงตัวนี้ออกมาดูปูครับ นี่ครับรายละเอียดด้านในเห็นไหมครับพี่นี่ เม็ดอาร์คครับอยู่เหมือนเดิมครบจบหมดทุกอย่างเลย ในรุ่นเดียวในตัวเดียวนะ เพราะว่าเอาง่ายๆพี่ถ้าเกิดว่าตัวนี้เม็ดอาร์คหายไปหรือไม่มีความคมแสดงว่ารถคันนั้นอ่ะอาจจะมีประวัติการชนมานั่นเองครับ ด้านหลังรุ่นใหม่ก็จะใช้ลายหน่อยครับ เพราะว่านั่งได้สบายขึ้นกว้างขึ้นครับ ไม่ต้องไปเบียดแคบเหมือนตัวรุ่นก่อนๆนะ นี่ครับ เม็ดอาร์คดูจากตรงนี้ได้พี่นี่สบายครับนี่ ไม่มีการเก็บงานครับบอกเลยรถคันนี้สภาพเอี่ยมกริบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมอ่า ตัวนี้ครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ด้านหลังครับ liner ทุกจุดครับพี่ทุกมุมทุกเม็ดบอกเลยว่าเดิมสุดๆครับแทบจะไม่มีประวัติการใช้งานใดๆเลยนะนี่ครับเดิมๆเลยแล้วคันนี้รถคันนี้ก็คือรุ่นนี้เขาจะมีตัว liner แถมมาให้จากศูนย์เลยครับไม่ต้องซื้อเพิ่มเติมแต่ว่าเห็นไหมครับพี่นี่ ไม่มีเลยครับ ไม่มีแม้กระทั่งรอยการใช้งานหนักเอาง่ายๆพี่เหมือนซื้อมาใช้เป็นรถเก๋งนะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ mark ทุกตัวน็อตทุกตัวครับพี่ไม่เคยแกะครับ นี่เลยดูตามโครงสร้างตัวนี้ได้เลยครับซื้อรถมือสองต้องดูตามผมนะนี่ครับต้องแบบนี้เท่านั้นพี่ นี่เห็นไหมทุกรายละเอียดครับเก็บให้หมดแล้ว นี่ครับด้านใต้นี่ครับ เดิมบอกเลยว่าเดิมจริงๆครับแล้วก็รุ่นนี้ตัวนี้จะมีพิเศษคือเขาจะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยเรียบร้อยเลยครับ ไฟก็จะเป็นตัวนี้ Limited Edition เลยตัวนี้บอกเลยครับว่าต้องรักษาดีๆพี่เอาน้ำยาล็อก น็อตมาใส่ไปดีหาให้บ่อยมากนี่ฮะ สวยครับทุกมุมครับ ให้ดูทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ของรถรุ่นนี้บอกเลยครับว่าเนี่ยตำหนิทุกตัวจุดทุกจุดพี่เราสามารถเช็คได้เลยดูได้ด้วยตัวเองครับ นี่คือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะในการซื้อรถ ของที่สามเหลี่ยมออโต้ผมจะพาลูกค้าดูแบบนี้เกือบทุกคันเลยพี่คันไหนชนบอกชนครับแต่บอกเลยว่าไม่มีแน่นอนครับ นี่ครับผมประตูด้านข้างครับฝั่งคนขับนะพี่นะเปิดเข้ามาก็จะเจอตัวนี้ แผงวงจรที่ควบคุมระบบกระจกของรถทั้งหมดนั่นเองครับ นี่ห้ามเปิดขึ้นเปิดลง ล็อกรถเปิดรถครับกระจกก็สามารถขยับได้ด้วยตัวนี้เพราะเป็นระบบไฟฟ้าตัวนี้ตั้งกระจกด้านนอกได้เลย พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ครับมีจอให้ใหญ่ๆแบบนี้จะเชื่อมกับกล้องด้านหลังด้วยอ่า เป็นเกียร์หก speed นั่นเองครับแล้วก็ชุดภายในนะครับจะเป็นสีดำ ในตัวเบาะจะเป็นผ้าครับตัวนี้ก็จะทำความสะอาดง่ายมากขึ้นนะไม่มีเหม็นไม่มีอาบครับ อ่านี่ครับด้านบนเห็นไหมพี่ ยังไม่ทันได้แกะใช้เลยครับเดิมๆครับบอกเลยมาจากศูนย์ครับสภาพกริปขนาดนี้หาจากที่ไหนได้พี่ถ้าไม่ใช่ที่นี่ครับ ให้ดูครับ ทุกมุมครับทุกองค์ประกอบของรถครับพี่ต้องเช็คให้หมดครับนี่อันนี้อาจจะมีเศษฝุ่นบ้างนะครับแต่บอกเลยว่าคมกริบครับพี่ดูครับเห็นไหม เนี่ยครับถ้าเราจับตรงนี้ดูรูปๆดูครับถ้าไม่มีความคมอ่ะก็คือรถมันเป็นสภาพเดิม ยังไม่เคยเก็บงานยังไม่เคยเก็บรายละเอียดก็ต้องดูประกอบกับตัวเม็ดอาร์ตเข้าไปด้วยครับพี่บางคนบางค่ายบางร้านนะ เม็ดอาร์ตสามารถทำได้นะผมต้องบอกก่อนครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งพี่แต่บอกก่อนว่าถ้ามาซื้อรถที่นี่ครับมี warranty ศูนย์ให้ถึงสามปีเต็มๆครับแล้วก็ยังรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าด้วยความสบายใจเนี่ยโอ้โหไม่ต้องถามถึงครับพี่ ซื้อไปครับใช้งานยาวๆเลยมาเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องด้านในสักนิดหนึ่งครับ ภายในห้องเครื่องครับต้องบอกก่อนว่าสวยจากภายในสู่ภายนอกครับพี่นี่เลยครับเห็นไหมครับน็อตทุกตัวครับไม่เคยแกะนะไม่มีการเก็บงานไม่มีการเก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นครับนี่เลยด้านข้างตะเข็บ ฝั่งคนขับนะครับพี่นี่ครับเดิมหมดครับพี่นี่ครับคานก็คานเดิมหมดเลยทั้งหมดเลยครับนี่มีมอกให้ด้วยเรียบร้อยมีแผ่นเพจอยู่ครบทุกอย่างเลยนี่ครับมีครบจุดทุกจุดนะพี่นะ นี่ครับดูง่ายครับนี่ ขนาดตัวรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของรถครับพี่เนี่ยครับทั้งหมดเลยนี่วิธีดูฝากระโปรงนะพี่นะแค่เอามือบีบตรงนี้ครับ ถ้ามันได้ยินเสียงแสดงว่ารถคันนี้เคยทำสีมาตัวนี้ก็เดิมทุกจุดอยู่แล้วครับนี่ครับเม็ดอาร์ตทั้งหมดเนี่ยครับถ้าตัวนี้เป็นจุดที่ ตรงนี้ยิ่งดูง่ายครับถ้ามีการทำสีมาจะหายไปเลยทั้งหมดเลย นี่เลยครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ครับสำหรับแบตเตอรี่ครับพี่ไม่ต้องขอครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับไม่ต้องห่วงรถปีไหนก็ได้ ถ้ามาที่ร้านผมเปลี่ยนให้หมดพัดลมใหญ่แบบนี้เลยนี่ครับ โอ้โหสภาพสวยครบจบจริงๆครับกับรถรุ่นนี้นะพี่นะ มาแล้วครับถึงเวลาของโปรโมชั่นเราแล้วและเหมือนที่บอกครับพี่โปรโมชั่นที่บอกไปตั้งแต่ต้นเลยว่า Isuzu คันนี้ครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ปีใหม่สีใหม่ล่าสุดสุดคุ้มคันนี้งวดผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทครับออกใหม่ เจ็ดแสน กว่าบาทและวันนี้ราคาเหลือแค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นครับพี่ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ครับทิ้มแบงค์เท่านั้นครับลูกค้าครับมีแบงค์สิบเข้ามาหนึ่งใบเนี่ยสามารถใช้เป็นโปรโมชั่นส่วนลดได้เลย หนึ่งแสน บาทคนแชร์ให้อีก หนึ่งหมื่น ครับพี่ แล้วก็ตัวนี้ผมบอกก่อนนะใครที่ดูคลิปนี้ครับแอดไลน์เข้ามาที่ สี่ ซี ซี เอ ครับพี่ แถมประกันป หนึ่งให้ทุกคัน หรืออยากเลือกของแต่งได้เลยครับพี่หนึ่งชุดครับสำหรับรถรุ่นนี้ไม่ต้องมีอะไรเยอะครับพี่เพราะว่ารายละเอียดเขาให้มาหมดแล้วแม็กใหม่ออกใหม่ยางใหม่เรียบร้อยเลยเหลือแค่ตัวประกันป หนึ่งเท่านั้นถ้าสนใจครับสกิดเข้ามาเลยครับเดี๋ยวผมแถมให้ครับพี่ที่ แอท สี่ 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 เอ ครับทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับผม